สวัสดีครับน้องฟุก
นี่ครับ
เป็นไงไฟต์นี้ซ้อมยัง
ซ้อมได้อาทิตย์หนึ่งครับ
เริ่มเข้าค่ายซ้อมละ ซ้อมได้กี่วันแล้วครับ
ได้1 อาทิตย์แล้วครับ
หนึ่งอาทิตย์ ไฟต์นี้เจอหลานน้ำมูลเล็กเป็นไงบ้างเจอหลานน้ำมูลเล็ก
ก็ไปสู้เต็มที่ครับ
เต็มที่เหมือนเดิมนะครับเราได้น้ำหนัก2 ปอนด์ปะ
ครับ
33 35
ครับ
เป็นไงเวทนี้มันโอเคสำหรับเราไหมฮะ
ก็ปล่อยๆมาครับผม
ทำต่ำสุดได้เท่าไหร่
133ครับ
33ได้ใช่ไหมอ๋อ335ก็ชิวๆเลย
ครับ
แล้ว2 ปอนด์ที่เขาต่อให้เราเนี่ย โอเคไหม
โอเคครับ
น่าจะดีกว่าไม่ต่อนะ <laughs> เป็นไงเจอพี่หลานมูลเป็นไงบ้าง
ก็ แกก็เก่งครับต้อง ตั้งใจซ้อมกว่าเดิมครับ
เห็นเขาต่อยไหมช่วงหลัง
ก็เห็นครับ
เขาน่ากลัวตรงไหนบ้าง
ก็มีลูกเตะซ้ายลูกป้องกันตัวดีครับ
เขาจะออกแบบ จุกจิกชกยากนะเขาหนีเขาไม่แลกกับเรานะ
ครับ ครับ
มันจะชกยากไหมแบบเนี้ย
น่าจะก็ยากครับ
ชกยากนะ
ดีครับ
แต่เราก็เต็มที่อะเนาะ
ครับ
แล้วเราต่อยแผนไหนดี
ก็ต้องเดินติดตัวเลยครับมีอาวุธเยอะๆนะครับ
ถึงตัว มีต้านคอมีศอกมีหลายอย่างช่วงหลังนี่ฟุกน้อยเป็นมวยที่อาวุธเยอะมาก มีหลายอย่างมากแต่ก่อนนี่เขาอย่างเดียวเลย ใครเป็นคนแนะนำให้มีอาวุธที่หลากหลายแบบนี้
ก็เทรนเนอร์ฝึกซ้อมกันครับดูจากเทปจากอะไรครับ
เทรนเนอร์นะ ศอกนี่ จอมพลิกล็อกเขาบอกจอมเป็นจอมพลิกล็อกพลิกล็อกชนะมากี่ไฟต์แล้วครับ
ก็ หลายไฟต์ครับ
หลายไฟต์ช่วงหลังบอกเห็นได้ฉีดเยอะมาก
ครับ
หลายแสนเป็นล้านแล้วมั้งเนี่ย
ยัง
ยังใช่ไหมอ๋อยัง ได้อัดฉีดเยอะสุดเท่าไหร่
อาชีพ200,000กับรุ่งกิจครับ
อ๋อลุงกิจ200,000แล้วมีไฟต์อื่นอีกไหมที่ได้เยอะๆ
โอ้ไม่มีครับมีแต่พวกรางวัลพิเศษนะครับ
อ๋อแล้วไฟต์นี้ก็แน่นอนแหละต้องได้แน่ๆ
ครับ
ถ้าเกิดชนะ <laughs> ชนะมากี่ไฟต์แล้วครับ
ชนะ8เสมอ1ครับ
กี่ไฟต์นะ
ชนะ8เสมอ1ครับ
ชนะ8เสมอ1 9ไฟต์ไม่แพ้ใครเลยโอ้โหสดมากสดมากนะครับถ้าเกิดผ่าน
ครับ
ร้านน้ำมูลเล็กได้ เจอใครดี
ก็แล้วแต่เสี่ยโบ๊ทครับ
แสงมณีไหมเนี่ยแสงมณี
<laughs> ไม่ทราบครับ
ถึงไหม ฮะ
แล้วแต่เสี่ยโบ๊ทเลย
แล้วแต่เลยเราต่อยหมดมีหน้าที่ต่อยต่อยอย่างเดียวนะฮะ ปีนี้ฟุกอายุเท่าไหร่ละ
เข้า21ครับ
21โอ้ยังน้อยอยู่เลย ฝากอะไรถึงแฟนคลับฟุกน้อยหน่อยครับ
ก็วันที่20นี้ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับจะทำให้เต็มที่ครับ
เต็มที่เต็มถังโอเคขอบคุณมากครับน้องชายนี่กลับ
สุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับ ใครอยากจะลุ้นมวยกับผมมีครบเลย ทั้งมวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก อยากจะทิ่ม อยากจะแทง อยากจะออกตัวกลางอากาศ ครบจบที่เดียว @tiger ตอง9ครับ add ไปเลยนะครับ @tiger ตอง9ใส่ at ข้างหน้าตามด้วยไทเกอร์ตอง9 @tiger999 @tiger ตอง9นะครับ เรื่องของการบริการผมยินดีรับใช้ 24 ชั่วโมงครับ แล้วก็เอกชุมพรการันตีเลยครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านไม่มีตกหล่น นะครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านย้ำว่าไม่ให้ตกหล่นไม่มีตกหล่นแน่นอน ติดมือถือท่านไว้หน่อยครับ add ไลน์ไปครับ @tiger ตอง9ขอบคุณครับ สวัสดีครับ